สวัสดีครับ มื้อนี้มาเก็บบักพริกแอปเปิลอิสราเอลนะครับ แอปเปิล นี่พาไปเบิ่งครับ พาทัวร์ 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 เอ้ย นี่ครับ มันจับกล้องครับ นี่ครับ พาทัวร์พริกแอปเปิลครับ
นี่จับนมนะครับ
เป็นสวน เป็นสวน พาทัวร์ครับ งามครับ สวนเขา แผนกยกครับ แผนกยกบักพริก คนยกบักพริกครับ เรียงนับบล็อก มื้อนี้มี 24 บล็อกครับ สบายปานหมา โอ้ย บาละใบมาแล้วครับ บาละใบตรวจบักพริกครับนี่ ไปแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เช็คคนงานครับ ตรวจงาน ตรวจงาน สีแดงเสร็จแล้วครับ พริกสีแดง จะไปเก็บสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเก็บครับ สีแดงบางหนึ่งนั่นผมไม่ได้เก็บ ฟ้าวโพด ที่นี่เก็บสีเหลืองครับ สีเหลือง ผมจะพาเก็บสีเหลืองครับ บักพริก เข้ามาแล้วครับ ผมมาเก็บบักพริกเหลืองแล้วครับ ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งไอ้แผนกเก็บบักพริกไอ้น้ำมันวัน
เมียนพระ
ครับ เอา
เอาเมียนพระ โอ้
เขาเก็บจังไดครับ
เก็บจังไดครับ ตัดหัวตัดหางเอามาโลด เด็ดยากโพด ไหนไม่ดีก็ซุกๆ ทิ้งไป
เกรดใดครับ เกรดใด
เกรด A แล้วเกรด B ถ้าเกรด C ลงขยะครับ
B เป็นแบบใดครับ B เกรด B ให้เพิ่นเบิ่งนะ
B เป็นแบบไหน บักน้อย บักคลุก บักคละ นี่ B เบียดเบิดครับ ไม่เอา อันนี้นะครับ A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  พอได้อยู่ อันนี้ซิมได้ครับ นิดหน่อย
นะครับ เก็บบักพริกครับ
บักบอมเมียนพระ
เวียดนามครับ มีเวียดนามเข้ามา ในคำครับ ตั้งแข่งเก็บบักพริก มันไม่กดมันมาไป ไปสัตว์
โอ้โห เก็บงานได้ผมเลยแน่นอน
ไป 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 ออกเลย เหลือง นี่ครับ ยาง ยาง
ยัง โอ้ย เงียบละ
ไหนครับ โอ้ เดี๋ยว มาหก มาเจ็ด หก เจ็ด หกบาท ผมเจ็ดเสร็จแล้วครับ ยังใครอยู่เขา โอ้ย คุณ ทำอะไรอยู่อ่ะ นั่งหลับไงเราอ่ะ ทำงานดิ ตอนนี้ยัง ตอนนี้ไหน